กันเนาะ
นะฮะเรา ลุงเขาหวังมานานหลายปีนะตั้งแต่พ่อยังอยู่นะฮะยังเป็นเชิญยิ้ม3คนเขานั่นแหละก็คืออยากจะมีอะไรเป็นของเชิญยิ้มที่มันอยากให้คนรู้เรื่องราว
ค่ะ
นะครับรู้ความเป็นมาของคำว่าเชิญยิ้มมันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ39 ปีเชิญยิ้มคำว่า39 ปีก็คือเป็นอายุของเชิญยิ้มจริงๆนะครับตั้งแต่ตั้งคณะเชิญยิ้มขึ้นมาก็ตอนนี้ก็39 ปี
ค่ะโดยส่วนตัวแล้วพี่ได้มีการสานต่ออะไรกับของคุณพ่อบ้างในการขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับต้องมี part ของเจี๊ยบนะฮะซึ่งก็เป็นเหมือนกับตัวแทนของพ่อนะครับไปจะไปเล่าความเป็นมานะครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณใครบ้างเดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังกันแล้วกันนะฮะ
จะมีแบบว่าน้ำตาแตกกันเลยไหมครับพี่บนกลางเวทีอะไรอย่างงี้
ตอนนั้น ก็คือเราไม่ต้องการเงินให้เป็นแบบขนาดนั้นนะครับจริงๆเราต้องการให้ทุกคนมีความสุขนะครับยิ้มแล้วก็หัวเราะกันนะครับแต่ความเป็นจริงของบางเรื่องมันอาจจะอินเข้าไปแล้วก็สามารถทำให้เกิดตรงนั้นได้นะครับอาจจะร้องไห้กันได้ครับผม
ค่ะ อินเข้าไป วันนี้มีการมอบเงินให้กับคุณแม่ด้วย
อันนี้ไม่ทราบเลยอันนี้เซอร์ไพรส์เพิ่งเห็นครับเซอร์ไพรส์นะครับ
ทางอาเปเพิ่งรู้สะพายตรงนี้เลย ค่ะยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือแน่นอนนะฮะก็คือเขานั่งคิดกันมานานแล้วว่า part ของพ่อเนี่ย มีโชว์ด้วยนะที่เขาบอกว่ามีโชว์จากคุณศรีหนุ่มแต่จะเป็นอะไรเรายังไม่บอกดีกว่าแต่เป็น
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
ถูกต้องนะฮะแต่จะโชว์แบบไหนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คือค่าตัว ของพ่อได้ค่าตัวด้วยนะ
อันนี้เป็นค่าตัวของคุณพ่อที่โชว์
ใช่ฮะซองเมื่อกี้นะฮะแต่ผม
เลิศจังเลย
จะแบ่งกับอาย คงไม่ได้แหละครับผมนะฮะก็เลยเก็บไว้ให้พ่อกันละกัน
ให้คุณพ่อเป็นเงินทุนที่จะทำบุญต่อไป
ครับผมก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะให้กับครอบครัวพ่อ
ค่ะดูคุณแม่ยังแบบยังคิดถึงคุณพ่อตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยยัง
คือ ความผูกพัน การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาร่วมหลายๆสิบปีนะครับเพราะว่ามีอะไรไปจุดหน่อยมันก็จะเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วทุกคนก็สามารถอยู่กับความจริงได้นะครับเราสูญเสียพ่อไปแต่เราก็ยังอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีใครมาจุดคุณแม่จะร้องไม่หยุด
ก็เป็นนิดนึง
ผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องพ่อกับแม่นะฮะถ้าพูดจะเป็นเรื่องทันทีนะฮะก็จะไม่อยากให้แกร้องไห้แกคิดถึง
ก็เลยเป็น วันนี้ทุกคนก็ได้เห็นน้องสาวของพี่คนนึงเพราะปกติไม่ค่อยออกสื่อเนาะ
ครับผม ใช่ฮะครับผมอันนี้คือน้องคนเล็กเลยนะฮะน้องโบนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเกสที่ขึ้นเล่นกับเจี๊ยบด้วยบนเวทีนะครับ
ค่ะ คนเล็กเลย เล่นด้วยกัน
นะฮะเจี๊ยบแจ็คโบ
ค่ะมีได้แบบพาน้องเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวไหมครับพี่
นะครับ ก็คือพาเข้าไปแล้วแต่มันติดประตูตัวมันอ้วน <laughs> จริงๆแล้วเขามีความสามารถนะครับผมว่าคนที่ใกล้พ่อมากที่สุดที่ได้พ่อไปจากเต็มๆนะไม่ใช่เจี๊ยบกับแจ็คนะ
คือน้องโบ
น้องโบ
อืม
ได้เรื่องอะไรคือได้เรื่องเสียง ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าร้องเพลงแบบอมตะสุด
ก็คือ ผมไม่เคยฟังน้องร้องเพลงแล้วอยู่ๆวันเกิดคุณพ่อ
ๆอืม ค่ะ
น้องตอนนั้น10 กว่าๆก็ร้องคาราโอเกะผมต้องหันไปดูว่าใครร้อง
อืม
จริงฮะเขาร้องดีจริงๆอันนี้ไม่ได้ชมน้องนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะผลักดัน
ค่ะ ก็ผู้ใหญ่เนาะฝากผู้ใหญ่
ครับผมฝากด้วยนะครับถ้าอยากจะได้นักร้องแบบหุ่นแปลกๆน้องผมเหมาะสมที่สุด
เอาแต่อีกหนึ่งน้องชายแล้วกันเพราะบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับผม ตอนแรกถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงมากเพราะจากที่เขาอ้วนๆแข็งแรงฟิตเนสอะไรเงี้ย
ใช่คือแบบคนไม่ได้เจอแล้วแบบมาเจอทีคืองงไปเลยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันกลายมาเหมือนปลาแดดเดียวอ่ะ
อ่า
เข้าใจไหมฮะคนก็ทายกันไปต่างๆนะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ใช่ติดโรคจริงๆทางปอดนะครับแต่ตอนนี้ก็มีวิธีรักษาแล้วล่ะก็กินยาประมาณ6
ค่ะ
เดือนตอนนี้ก็ผ่านพ้น6 เดือนไปแล้ว ออกทำงานได้แล้ว ตอนนี้ก็คือไปวันนี้ก็ไม่ได้มาก็ไปถ่ายหนัง
ค่ะแล้วอย่างนี้ยังรับงานได้เหมือนเดิมไหมครับพี่หรือว่าต้องแบบซอฟต์ลงหรือยังไง
เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมทำได้อยู่นะครับแต่ก็มีแบบว่าเว้นวันหนึ่งทำวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เอกเขาบอกว่าอีกประมาณเร็วๆนี้ก็คงจะปกติ 100%
แล้วโดยส่วนตัวได้แบบพูดคุยหรือว่าดูแลกันยังไงบ้างครับพี่
จะเจอกันตลอดครับเจอกันก็ต้องโทรหากันตลอดว่าเป็นไงบ้างทำงานไหวไหมมีแรงไหมคือเขาเป็นขนาดว่าขนาดสมมติว่าสระผมนานๆ
ค่ะพี่
สระผมนานๆมันต้องหลับตาและกั้นลมหายใจ
ฮะ
แค่นี้เขาก็เหนื่อยละ
เลยแล้ว
ต้องหยุดสระก่อนแล้วค่อยมาสระต่อแต่ตอนนี้ก็คือปกติแล้วครับ
ค่ะแล้วคุณแม่ว่าไงบ้างครับพี่
อาบน้ำได้ ก็ดูแลกันอยู่ครับถ้าเกิดว่ามันอันตรายมากก็พวกเราก็จะลงไปดูแลให้เต็มที่แต่ตอนนี้ก็อยู่กับแฟนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็คอยเช็คอาการว่าไปที่ไหนดูหมอให้ดูโรงพยาบาลให้
แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ใน ขั้นที่ประมาณทำงานได้
ได้เลยครับ 100% เลย
ค่ะ
ครับผม
โดยส่วนตัวลึกๆแล้วเราแบบเหมือนดูสนิทกันแบบตอนแรกที่รู้ข่าวแบบแรกเป็นยังไงบ้างพี่แบบอุ้ยทำไมน้อง
ก็ตกใจใช่จริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเริ่มไม่สบายนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันจะผอมลงเร็วขนาดนั้นคือจะไปเจอที่โรงพยาบาลอุ้ยแจ็คมึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอาทิตย์เดียวนะครับคือลงมาประมาณ10 กว่าโล
ค่ะเหมือนตอนนี้เราเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะแต่ก็ตั้งแต่คุณพ่อจากไป
ใช่ฮะตอนแรกก็
ก็มาเป็นเราดูแลทุกๆอย่างทั้งคุณแม่ทั้งน้องๆในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เสาหลักไหมก็คงจะใช่ตอนแรกจะให้ไอ้แจ็คก็คงไม่ไหว
ดันมาป่วยซะอีก
ครับผมนะฮะก็ต้องดูแลน้องๆนะครับผม
ค่ะ
นะฮะเป็นหน้าที่ของเราอยู่ละเพราะเราเป็นลูกผู้ชายด้วยนะฮะคนแรกด้วยก็ต้องมีหน้าที่ดูแล support แต่ละอย่างให้กับพ่อแทนพ่อนั่นแหละครับ
ค่ะแล้วโดยครอบครัวของเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
แล้วของอะไร <laughs> ดีครอบครัวผมดีน่ารักไม่มีอะไรครับน่ารักครับผมแข็งแรงเหมือนเดิม
ก็ถือว่า happy ตอนนี้เหมือนเดิม
ครับผมเอายังไงก็ยังไงขอฝาก1 2 3นะ
ค่ะ
ว่ามันจะมีอะไรบ้างบนเชิญยิ้มนะครับเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนเชิญยิ้มผมว่าพลาดไม่ได้นะครับมันจะได้บรรยากาศเก่าๆเสียงฮาเก่าๆความเป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็ความเป็นมาของเชิญยิ้มเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณจะรู้เรื่องในคอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับ
แน่นอน
ครับผม39ปีเชิญยิ้มขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขอสักครู่แป๊บนึงนะคะ พูดถึง